สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ วันนี้คนเฒ่าจะนำเรื่องเล่า การปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน โดยเนื้อหาจากพระพรหมคุณาภรณ์ ปออประยุตโต มาเล่าสู่กันฟังค่ะ คนผู้เป็นส่วนร่วมที่ดีของชุมชน ซึ่งจะช่วยให้หมู่ชนอยู่ร่วมกันด้วยดี มีธรรม คือหลักการประพฤติ น่าจะมีปฏิบัติกันก็คือ อันแรก พึ่งตนเองได้ การพึ่งตนเองได้คือทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนได้ พร้อมที่จะรับผิดชอบตนเอง ไม่ทำตัวให้เป็นปัญหา หรือเป็นภาระ ทวงหมู่คณะหรือหมู่ญาติ ด้วยการประพฤติธรรม สำหรับสร้างที่พึ่งแก่ตนเอง เรียกว่านาฏกรณธรรมสิบประการค่ะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง มีศีลค่ะ ศีลคือประพฤติดีมีวินัย ดำเนินชีวิตโดยสุจริต ทั้งทางกายวาจา มีวินัยและประกอบสัมมาชีพ สอง มีพาหุสัจจะ คือการได้ศึกษาสดับมาก ศึกษาเล่าเรียน สดับตรับฟังมาก อันใดเป็นสายวิชาของตน หรือตนศึกษาศิลปวิทยาใด ก็ศึกษาให้ช่ำชอง มีความเข้าใจกว้างขวางลึกซึ้ง รู้ชัดเจนและใช้ได้จริง อันที่สาม มีกัลยาณมิตตา รู้จักคบคนดีค่ะ คือมีกัลยาณมิตร รู้จักเลือก เสวนา เข้าหาที่ปรึกษาหรือผู้แนะนำสั่งสอนที่ดี เลือกสัมพันธ์เกี่ยวข้องและถือเยี่ยงอย่างสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่ดี ซึ่งจะทำให้ชีวิตเจริญงอกงาม อันที่สี่ โสจัสสตา เป็นคนที่พูดกันง่าย ไม่ดื้อรั้นกระด้าง รู้จักรับฟังเหตุผลและข้อเท็จจริง พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตนค่ะ ประการที่ห้า กิงกรณีเยสุทัคคตา ขวนขวายกิจของหมู่ คือเอาใจใส่ ช่วยเหลือธุระและกิจการของชนร่วมหมู่คณะ ญาติเพื่อนพ้องและของชุมชน รู้จักใช้ปัญญาไตร่ตรอง หาวิธีดำเนินการที่เหมาะ ทำได้จัดได้ให้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดี ประการที่หก ธรรมกามตา เป็นผู้ใคร่ธรรม คือรักธรรม ชอบการศึกษาค้นคว้า สอบถามหาความรู้หาความจริง รู้จักพูด รู้จักรับฟัง สร้างความรู้สึกสนิทสนมสบายใจ ชวนให้ผู้อื่นอยากเข้ามาปรึกษาและร่วมสนทนา ประการที่เจ็ด วิริยารัมภะ มีความเพียรขยัน คือขยันหมั่นเพียร พยายามหลีกละความชั่ว ประกอบความดี บากบั่น ก้าวหน้าไม่ย่อท้อ ไม่ละเลยทอดทิ้งธุระหน้าที่ ประการที่แปด สันตุฏฐี มีสันโดษรู้พอดี คือยินดี พึงพอใจแต่ในลาภผล ผลงานและผลสำเร็จต่างๆ ที่ตนสร้างหรือแสวงหามาได้ด้วยเรี่ยวแรง ความเพียรพยายามของตนโดยทางที่ชอบ และไม่มัวเมาเห็นแก่ความสุขทางวัตถุ ประการที่เก้า สติ มีสติคงมั่น คือรู้จักกำหนดจดจำ ระลึกการที่ทำ คำที่พูด กิจที่ทำแล้ว และที่จะต้องทำต่อไปได้ จะทำอะไรก็รอบคอบ รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ผลีผลาม ไม่เลินเล่อ ไม่เลื่อนลอย ไม่ประมาท ไม่ยอมถลำลงในทางผิดพลาด ไม่ปล่อยปละละเลย ทิ้งโอกาสสำหรับความดีงาม ประการที่สิบ ปัญญา มีปัญญาเหนืออารมณ์ คือมีปัญญายังรู้เหตุผล รู้ดีรู้ชั่ว คุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ มองสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง รู้จักพิจารณาวินิจฉัยด้วยใจเป็นอิสระ ทำการต่างๆด้วยความคิดและมีวิจารณญาณ หลักความประพฤติหัวข้อที่สอง อยู่ร่วมในหมู่ด้วยดี ในด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจการหรือร่วมชุมชน ตลอดจนพี่น้องร่วมครอบครัว พึงปฏิบัติตามหลักการอยู่ร่วมกันที่เรียกว่าสาราณียธรรม หมายถึงธรรมเป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน หก ประการ ประการที่หนึ่ง เมตตากายกรรม ทำดีต่อกันด้วยเมตตา คือแสดงไมตรีและความหวังดีต่อเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจการ ร่วมชุมชน ด้วยการช่วยเหลือกิจธุระต่างๆด้วยเต็มใจ แสดงอาการกิริยาสุภาพ เคารพนับถือกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ประการที่สอง เมตตาวจีกรรม พูดต่อกันด้วยเมตตา คือบอก แจ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ สั่งสอนหรือแนะนำตักเตือนกันด้วยความหวังดี กล่าววาจาสุภาพ แสดงความเคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ประการที่สาม เมตตามโนกรรม คิดต่อกันด้วยเมตตา คือจิตปรารถนาดี คิดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกัน มองกันในแง่ดี มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน ประการที่สี่ สาธารณโภคี ได้มาแบ่งกันกินใช้ คือแบ่งปันลาภผล ที่ได้มาโดยชอบธรรม แม้เป็นของเล็กน้อย ก็แจกจ่ายให้ได้ มีส่วนร่วมใช้สอยบริโภคทั่วกัน ประการที่ห้า ศีลสามัญญตา ประพฤติให้ดีเหมือนเขา คือมีความประพฤติสุจริตดีงาม รักษาระเบียบวินัยของส่วนรวม ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจ หรือเสื่อมเสียแก่หมู่คณะ ประการที่หก ทิฏฐิสามัญญตา ปรับความเห็นเข้ากันได้ คือเคารพรับฟังความคิดเห็นกัน มีความเห็นชอบร่วมกัน ตกลงกันได้ในหลักการสำคัญ ยึดถืออุดมคติ หลักแห่งความดีงาม หรือจุดหมายสูงสุดอันเดียวกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ เมื่อได้ฟังจนจบแล้ว ลองนึกดูว่า รอบรอบข้างกายของเราหรือตัวเราเอง มีคุณสมบัติในธรรมที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เพียงพอต่อการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวของชุมชน หรือไม่คะ ถ้ามีแล้วก็นับว่าเป็นโชคของเราที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ แต่ถ้ายังไม่มี เราควรจะปรับพัฒนากันอย่างไรดีคะ ฝากเป็นการบ้านไว้ให้คิดนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขและความปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ
आया ना सजना चन वे, तेरियां मोहब्बतां सताया वे, सारी रात जागी ना सोई वे, कट गई दिन बीती रातां, आया ना सजना।